สวัสดีครับ ครั้งนี้ต่อเนื่องจากท่าก่อนหน้านี้นะครับ คือการเดินบล็อกนะครับ low block ไปแล้ว middle block ไปแล้วต่อไป inside block นะครับ ในการเดินบล็อกนี่คือการเตรียมมือ inside block นะครับ inside คือตีเข้ามาด้านในนะครับจะเฉียงตีเข้ามาด้านในลำตัวนี่คือ inside block ไอ้ นี่คือ inside block ไอ้ สลับข้างนะครับ ด้านนี้คือด้าน ซ้ายของนักเรียนนะ ถ้ามองจากคลิปคุณครู ไอ้ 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 สังเกตแขนนะครับ inside เข้ามาด้านใน แล้วเราจะไม่หยุดที่ตรงนี้ ตรงนี้จะคืนมาจากท่า middle block คือ inside เข้ามาด้านในนะครับ ต่อไปนี้หลังจากที่เราทบทวนในท่ายืนเสร็จแล้ว นักเรียนเข้าใจแล้ว เราจะเริ่มบวกเพิ่มการเคลื่อนไหวจากเหมือนครั้งที่แล้วเลยครับ เดินไปด้านหน้าถอยหลังกลับในการทำ inside block แขนเหมือนเดิมบวกการเดิน เดินถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวฝึกตามครูไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งเดินหน้าและถอยหลัง บี เตรียมแขนซ้ายนักเรียนนะครับเงยขึ้น inside block เหยียดแขนขวาไปด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายนักเรียนมาด้านหน้าหนึ่งก้าวยาวๆย่อเข่าด้านหน้าลงเข่าด้านหลังตึงนะครับ พอยืนนิ่งแล้วตี inside block ไอ้ สลับแขนนะครับ เดินไปด้านหน้ายืนนิ่งนะครับ แล้วตี inside block ไอ้ ถูกต้องนะครับ ให้ดูด้านข้างนะ สังเกตแขนคุณครูจะไม่ติดตัวนะครับ จะยื่นออกไป ด้านหน้า ข้อศอกงอประมาณ หกสิบห้า องศานะไปฝึกไปด้วยนะครับ งอประมาณไหน เตรียมแขน นะครับ เดินหน้าอีกหนึ่งก้าวนะครับ เดินให้เห็นชัดนิดนึง ไอ้ inside block นะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็เอาแขนที่ หมัดที่อยู่ที่เอวเงยขึ้นหมัดที่อยู่ข้างหน้าชี้ออกไป เดินถอยหลัง หนึ่งก้าว เอาหน้าไปข้างหลังนะครับเห็นไหมครับจะยืนนิ่งตี inside block ไอ้ สลับข้างครับเหยียดแขนด้านหน้า ยกแขนข้างลำตัวขึ้น ถอยเท้าหน้าไปด้านหลัง ไอ้ สลับข้างครับ ถอยหน้าไปด้านหลังยืนนิ่ง inside block ไอ้ ต่อไปเดินหน้านะครับทำไวขึ้นเตรียม เดิน ไอ้ เดินเสร็จตีเลยนะครับ เตรียม เดินหน้า บล็อก ไอ้ เตรียม เดินหน้า บล็อกไอ้ ถอยหลังครับ เตรียม ถอยหลัง บล็อกไอ้สังเกตนะครับเท้าไหนอยู่หน้าแขนนั้นทำบล็อกเตรียม ถอยหลัง นิ่งบล็อกไอ้ อีกครั้งหนึ่งเตรียม ถอยหลัง นิ่งบล็อกไอ้ ขึ้นมา ท่าเหล่านี้นะครับเป็น basic พื้นฐานในกีฬาเทควันโดนะครับฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อขานะครับลำตัวตัวต้องนิ่งๆอย่าโยกตัวส่ายไปมานะครับแขน บล็อกออกแรงอย่างมีพลังนะครับให้นักเรียนฝึกกันบ่อยๆซ้ำๆนะครับในตั้งแต่ท่า low block middle block แล้วก็บวก inside block เข้าไปเดินหน้าถอยหลัง โดยท่า low block เดินหน้าถอยหลังในท่า middle block เดินหน้าถอยหลังในท่า inside block และเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะเป็นการฝึกในท่าไหนนั้น ฝึกซ้อมสิ่งเหล่านี้ให้ ให้ชำนาญนะครับท่าต่อไปก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับเพราะครูจะเรียงจากลำดับจากง่ายไปหายากให้กับนักเรียนนะครับไม่ยากเลยนะครับหรือใครอยากสนุกสนานเพิ่มเติม ก็ นำกระดาษให้พ่อแม่ช่วยถือแล้วฝึกซ้อมชกฝึกซ้อมเตะจากคลิปที่คุณครูเคยให้ดูมาก่อนหน้านี้นะครับ ออกกำลังกายเยอะแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาขึ้นกันในท่า Outside Block นะครับเป็นท่า ที่เคย ที่อยู่ในท่า Sit Block นะครับเป็นในท่า Outside Block เพื่อให้นักเรียนฝึกในการป้องกันนะครับเป็นลักษณะคล้ายกับท่า Middle Block ซึ่ง เป็นการหันมือออกไปด้านนอกจึงเรียกว่าท่า Outside Block นะครับเป็นท่า basic พื้นฐานในเทควันโดเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกในท่า เดิน และทำมือในท่า Outside Block นะครับเดินหน้าและถอยหลังนะครับเดี๋ยวฝึกไปพร้อมกันทบทวนแขนก่อน สักข้างละห้ารอบนะครับพร้อมนะครับยืนท่า ที บี เตรียมแขนด้านขวาของนักเรียนนะครับ หมุนแขนด้านขวาขึ้นมาเป็นวงกลมนะครับหันมือออกไปด้านนอก อยู่ระขนานกับไหล่หัวไหล่นักเรียนนะครับหรือสูงบ่าก็ได้เก็บมือด้านซ้ายลงมาข้างลำตัวที่เอวหงายหมัดขึ้นนะครับ ทำไมพร้อมกัน นะครับ 하나 ปไอ้ จะทำช้าก่อนนะครับ 둘 ไอ้ เตรียมนะครับ เซต ไอ้ ลักษณะ outside block นะครับ 넷 ไอ้ 다섯 ไอ้ ลักษณะแขนนะครับ ไม่ได้งอติดใบหน้านะครับ งอประมาณหกสิบห้าองศาหกสิบองศานะครับเล็กน้อยหันไปด้านนอกเปลี่ยนข้างนะครับข้างซ้ายหมุนไปข้างนอกไอ้ เก็บซ้ายไว้ด้านล่างนะครับหมุนซ้ายขึ้นมาข้างบนก่อนพึ่งไอ้ เก็บเตรียมเซต ไอ้ เตรียม เน็ต ไอ้ เตรียม 다섯 ไอ้ นี่คือ outside block นะครับต่อไปเราจะเดินหน้าและถอยหลังในท่า outside block นะครับเหมือนกับ basic ที่เคยฝึกมาก่อนหน้านี้นะครับ ลองดูท่าจุดดีนะครับ เตรียมแขนซ้ายและขาซ้ายของนักเรียนนะครับ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าหนึ่งก้าวย่อเข่าซ้ายลงขาขวาด้านหลังตึงนะครับ โทษทีฝั่งนี้เป็นซ้ายเป็นขวาของนักเรียนนะครับ ขวาของนักเรียนหมุนมือขวาขึ้นหันมือออกไปด้านนอก outside block ไอ้ ครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองเปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า สลับแขนนะครับเตรียมแขนไว้ก่อนหมุนแขนซ้ายขึ้นมา ขึ้นไอ้ เก็บแขนซ้ายกลับไปที่หลังแขนขวาอยู่ที่ท้องด้านล่างครับก้าวเท้าขวาของนักเรียนนะครับเดินมาด้านหน้าย่อเข่าลงหมุนแขนด้านล่างออกเซตไอ้ ต่อไปเราจะเดินถอยหลังกลับนะครับเก็บแขนขวาเข้าที่ไหล่ แขนซ้ายอยู่ด้านล่างครับ ถอยเท้าข้างหน้าไปด้านหลังถอยเท้าขวานักเรียนถอยหลังหนึ่งก้าวปัด ไอ้ เปลี่ยนท่า ดูนะครับช้าๆนะครับทำตามไปได้เลยฮึ ไอ้ เซต ไอ้ อีกครั้งหนึ่งนะครับเดินไปด้านหน้านะครับเก็บมือซ้ายเตรียมแขนขวานักเรียนก้าวเท้าขวา นิ่งแล้วปัดข้างนอกไอ้ เก็บแขนขวาเตรียมแขนซ้ายก้าวเท้าซ้าย ฮึ ไอ้ เก็บแขนซ้ายเตรียมแขนขวา ก้าวเท้าขวา นิ่งปัดเซต ไอ้ เดินถอยหลัง เก็บแขนขวาเตรียมแขนซ้าย ย่อไปนะครับ ข้างนอกไอ้ เก็บแขนเตรียม ถอยไปหนึ่งก้าวด้านหลัง ฮึ ไอ้ เก็บเตรียม เซต ไอ้ ก็ กลับมายืนในท่าจุดดีค ครับ เรียนนี่ ลองฝึกซ้อมดูนะครับในท่าเดิน outside block และในเดินเดินหน้า outside block และถอยหลังในท่า outside block นะครับ basic พื้นฐานในเทควันโดนะ ของนักเรียนนะครับฝึกเป็นประจำนะครับและเดี๋ยวเราจะ มีท่ารวมท่าค่อนข้างจะ ยากนิดนึงสำหรับเด็กแต่ถ้าฝึก basic พื้นฐานเบื้องต้นตรงนี้ไป สักระยะหนึ่งทำบ่อยๆนะครับแล้วจะจำได้นะครับเป็นการฝึกประสาทสัมผัสเป็นการฝึกการสลับแขนขาของนักเรียนนะครับฝึกกันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปต่อไปครับ